หนึ่งข้อ สาม นาที
ผู้นำดีผู้ตามดีนั้นดีแน่ ผู้นำดีผู้ตามแย่พอแก้ไข ผู้นำแย่ผู้ตามดีมีทางไป ผู้นำแย่ผู้ตามไม่เอาไหนบรรลัยเอ่ย สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในรายการหนึ่งข้อสามนาทีกับผมนักศึกษาการแชร์หน่วยพรกุล วันนี้เราอยู่ในพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อที่สิบหก จงเอาใจใส่ทั้งตัวท่านและคำสอนของท่าน จงประพฤติสิ่งเหล่านี้อยู่เสมอ เพราะเมื่อทำอย่างนั้นแล้ว ท่านจะสามารถช่วยทั้งตัวท่าน และทุกคนที่ฟังท่านให้รอดได้ ในพระคำข้อนี้นะครับ มาจากอาจารย์เปาโลซึ่งเขียนให้ท่านทิโมธี ท่านกำลังสอนท่านทิโมธีเรื่องของการเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ดี นั่นก็คือการนำคนของพระเจ้าไปสู่ความรอด ในข้อนี้นะครับ ได้เน้นถึงลักษณะของการเป็นผู้นำได้อย่างสั้น และได้ใจความอยู่สามอย่าง นั่นก็คือ หนึ่ง เอาใจใส่การกระทำ เอาการกระทำมาเป็นตัวสอน สามารถประพฤติได้เป็นแบบอย่างนั่นเอง สอง การพูด พูดเอาใจใส่ เอาใจใส่คำพูด คิดก่อนพูด สาม ระลึกสิ่งเหล่านั้นอยู่เสมอ ต้องจำในสิ่งที่เราได้แสดงออกมาทั้งการกระทำและคำพูด คำง่ายๆเลยนะครับ ก็คือจงทำในสิ่งที่ตัวเองสอนให้ได้ เพราะว่าเมื่อเราเป็นอย่างนั้นแล้ว เราจะช่วยทั้งตัวเราและคนที่ติดตามเรา คนที่ฟังเรา คนที่เราสอนเขาให้ถึงความรอดของพระเจ้าได้ พี่น้องทุกท่านครับ ขณะนี้เรากำลังเป็นผู้นำแบบไหน หรือเราเองกำลังตามผู้นำแบบไหนอยู่ ผู้นำที่ดีหรือผู้นำที่แย่ ในพระคำข้อนี้นะครับ อาจารย์เปาโลเขียนให้ท่านทิโมธี ถึงเรื่องการเป็นผู้นำที่ดี มีสามข้อ การกระทำคำพูดและระลึกสิ่งที่ตัวเองสอนอยู่เสมอ ถ้าทำได้ครบแล้วเนี่ย คนที่ติดตามเรานั้น จะไปถึงความรอดได้ พี่น้องครับ ตัวเราเองนั้นกำลังขาดสิ่งไหนอยู่ เราจะสามารถเพิ่มเติมได้อย่างไร หรือท่านใดที่มีสามสิ่งนี้ครบอยู่แล้ว เราจะเพิ่มพูนยังไงให้ได้ดียิ่งขึ้นกว่านี้อีก นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
หนึ่งข้อ สาม นาที